สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีแปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี
ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการแรงงานสัมพันธ์นิวส์ในวันนี้ครับต้องส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับพวกเราสองคนแล้วก็ท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ครับ
แรงงานสัมพันธ์ดิว
กับสัปดาห์ส่งท้ายปีหลายท่านหลายคนครับก็เดินทางกลับบ้านนะครับ ไปเยี่ยมครอบครัว
อืม
หรือบางท่านนะครับก็ไปร่วมกันเคาน์ดาวน์ดูพลุแสงสีเสียงนะครับ ปีนี้พี่ออมมีแผนไปเที่ยวที่ไหนไหมครับ
ยังไม่มีเลยค่ะน้องไมค์คาดว่าจะไปสวดมนต์ข้ามปีค่ะ
โอ้สายธรรมะธรรมโม
แน่นอนอยู่แล้วค่ะ
ถ้าเกิดว่าน้องไมค์ชวนพี่ออมไปดูพลุพี่ออมไปไหม
เอานั้นยกเลิกสวดมนต์ไปก่อนค่ะ
โอ้ไปนะ
ไปค่ะ
ครับไปท่านผู้ชมไปไหมครับ ถ้าไปมาจอยกับพวกเราได้นะครับ
ค่ะ
ใช่นะฮะแล้ววันนี้ครับนอกจากที่เราสองคนไปเคาน์ดาวน์กันแล้ว ทางกระทรวงแรงงานของเราก็มีกิจกรรมดีๆของวันปีใหม่ด้วยยังไงกันบ้างครับ
ค่ะ ก่อนที่เราจะพาทุกท่านนะคะไปรับชมข่าวสารนะคะ จะพาทุกท่านไปรับชมบรรยากาศเข้าร่วมอวยพรปีใหม่ผู้บริหารกระทรวงแรงงาน และก็ผู้บริหารกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกันก่อนค่ะ
ครับ
เชิญรับชมค่ะ
ไปติดตามเลยครับ
ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ
สำหรับข่าวสารรอบรั้วแรงงานสัมพันธ์สัปดาห์นี้จะมีอะไรกันบ้างไปรับชมค่ะ
วันอาทิตย์ที่ 24 ธันวาคม 2566 อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ได้มอบหมายให้ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ เข้าร่วมสังเกตการเลือกตั้ง และตรวจสอบการรายงานผลการนับคะแนนเลือกตั้ง ผู้แทนฝ่ายนายจ้าง และผู้แทนฝ่ายผู้ประกันตนของคณะกรรมการประกันสังคม เพื่อความโปร่งใส บริสุทธิ์ ยุติธรรม และเป็นไปตามระเบียบ ณ ศูนย์ปฏิบัติการจัดการเลือกตั้งชั้น 7 สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่ 3 กระทรวงแรงงาน ในการนี้โดยมีนายชาตรีวัฒนเขจร รองปลัดกรุงเทพมหานคร ได้ร่วมลงพื้นที่ตรวจสอบการรายงานผลการนับคะแนนเลือกตั้งด้วย และในการเดียวกัน ท่านอธิบดีได้มอบหมายให้ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการดำเนินการเลือกตั้งประจำกรุงเทพมหานครครั้งที่ 6/2566 2566 ณ ห้องประชุมชั้น 7 สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่ 3 ในวันจันทร์ที่ 25 ธันวาคม 2566 เพื่อร่วมพิจารณาการรายงานผลการนับคะแนนเลือกตั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานครของสำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่ 1 ถึง 12 และในวันเดียวกัน นางสาวกาญจนา พูลแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ได้เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณาสภาพการจ้างของรัฐวิสาหกิจ ครั้งที่ 5/2566 ณ ห้องประชุมสนิคมจันทรวิทูล โดยมีอนุกรรมการฝ่ายนายจ้าง ฝ่ายลูกจ้าง และฝ่ายรัฐเข้าร่วมประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์เพื่อพิจารณากรณีองค์การเภสัชกรรม ขอปรับปรุงสภาพการจ้างที่เกี่ยวกับการเงิน เพื่อขอความเห็นชอบปรับปรุงสวัสดิการค่าเช่าบ้านของผู้ปฏิบัติงาน และปรับปรุงอัตราค่าตอบแทนใบประกอบโรคศิลปะของเภสัชกร
มาต่อกันข่าวต่อมาเลยนะคะ วันอังคารที่ 26 ธันวาคม 2566 ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ เป็นประธานการประชุม ศูนย์ประสานงานการข่าวแรงงานครั้งที่ 4/2566 ณ ห้องประชุมแรงงานสัมพันธ์ โดยมีเจ้าหน้าที่สำนักแรงงานสัมพันธ์ กองคุ้มครองแรงงาน กองคุ้มครองแรงงานนอกระบบ และกองความปลอดภัยแรงงานเข้าร่วมการประชุม เพื่อหารือและติดตามประเด็นด้านแรงงานต่างๆ แนวโน้มสถานการณ์การเลิกจ้าง ข้อพิพาทแรงงาน และข้อขัดแย้งที่จะเกิดขึ้น โดยมีการเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด รวมถึงการขอใช้สิทธิกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง และวิเคราะห์สถานการณ์ความปลอดภัย อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากการทำงาน และมาปิดท้ายกันที่การประชุมคณะกรรมการอำนวยการโครงการพัฒนาศักยภาพ เครือข่ายแรงงานสัมพันธ์ ด้านสุขภาวะในองค์กร เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตการทำงานของวัยแรงงาน ครั้งที่ 5/2566 เมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 2566 โดยปลัดกระทรวงแรงงาน มอบหมายนายวรรณรัตน์ ศรีสุขใส รองปลัดกระทรวงแรงงาน เป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ และผ่านช่องทางออนไลน์ พร้อมด้วยนางสาวกาญจนา พูลแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน หัวหน้าผู้ตรวจราชการกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ผู้อำนวยการและผู้แทนสำนักสนับสนุนสุขภาวะองค์กร โดยมีผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ เป็นคณะกรรมการและเลขานุการ และเจ้าหน้าที่สำนักแรงงานสัมพันธ์เข้าร่วมประชุม เพื่อรายงานความคืบหน้า และผลการดำเนินงานโครงการ และพิจารณาร่างคำสั่ง แต่งตั้งคณะตรวจประเมิน สถานประกอบกิจการและรัฐวิสาหกิจดีเด่น ด้านสุขภาวะในองค์กร ประจำปี พ.ศ. 2567
และทั้งหมดนี้คือข่าวสารที่พวกเราทั้งสองคนครับได้รวบรวมมาให้กับท่านผู้ชมทุกท่านตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ
ค่ะสำหรับปีนี้นะคะ เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ
และพบกันใหม่ในปี 2567 สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สำนักแรงงานสัมพันธ์ เป็นองค์กรหลักในการสร้างแรงงานสมานฉันท์ ยึดมั่นหลักสุจริตใจ